ครับ EP นี้ก็ไปต่อ เนี่ยถ้าเลี้ยวขวาไปก็รพสตมหาสวัสดิ์แต่ถ้าเรา ซ้ายออกมาก็จะมาติดไฟแดงตรงนี้ นี่แหละเราก็มาติดไฟแดงตรงนี้ ไฟแดงถ้าตรงไปเนี่ยมันก็จะไปทางออกนู่นสะพานนู่นแหละ เขียวไป ข้างหน้าก็จะเป็นเซเว่นพอดีแวะซื้อแตงโมเขา ที่ดังแต๊กแต๊กแต๊กไม่ใช่อะไรนะพอดีเปิดสัญญาณไฟรอมันดังอะไรดังแต๊ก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 ฮะ ดังแต๊ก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  โอเค ครับก็เลี้ยวขวาแล้วก็ตรง บ้านลุงอาจขายไก่ขายไข่ขายเป็ดด้วยแต่ว่าเป็นไข่นะครับ เป็นไข่ บ้านผู้ใหญ่หมึก ผู้ใหญ่หมึก โอ้ทำก็สวย นี่แหละครับตรงไปก็ไปออกนู่นแหละ วัดลานตากฟ้าเรา วันนี้ก็คงจะมีฝนอีกแล้วถ้าทางลักษณะเงี้ยดูฝน ครับเนี่ยตรงไปก็เข้านู่นแหละ วัดลานตากฟ้า อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ตรงไป ผู้รายงานก็จะเลี้ยวเข้าในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านของ เราก็หมู่บ้านครับเข้ามาแล้วเลี้ยวเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม ช่องเตย YouTube พาเที่ยวชมและก็เตยอินชลันพาเที่ยวชม หยุด นะ <laughs> พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต โอเคครับก็เข้ามาแล้วในหมู่บ้าน ถนนเมนหลักในหมู่บ้านครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเตย YouTube พาเที่ยวชมเตยอินชลันพาเที่ยวชมด้วยนะครับผมขอบ